มือบอสกันให้ลอง
สลับไงสลับดู
สลับแบบไอออสอาร์ตอาร์ตร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สองคนเลยวันนั้นก็สองคน
ใช่แต่ก็คือเริ่มต้นวันนั้นน่ะคือ
เออ
ให้อาร์ตร้องก่อน
ใช่
ร้องเล่นๆหัวบุ้งหัวมันถึงมวนมวนแล้วไม่รู้ว่าเขาจะร้องแบบใดเพราะว่าหูแต่ว่าเขาเคยร้องเพลงแต่ว่าไม่เคยไปนั่งฟัง ไม่เคยไปนั่งเขาฟังไม่เคยฟังเสียงเลย
ก็ก็จะดู feedback จากคนดูด้วย FC ด้วยว่าเขาได้ยินสองคนนี้ลองแล้วจะเป็นจังไหน
แล้วสองคนนี้ร้องน่ะคนชอบไงวันนั้นอ่ะ
เออวันนั้น
คนเรียกร้อง
ใช่แล้วมันเป็นมุกแบบว่า
สวัสดีหนึ่งหมื่นคนค่ะ
เออ
แล้วก็แบบโยนไม้ให้แล้ว เอฟ ซี ก็แบบหัวอุ้ยมุกปวดขี้ก็มาอะไรเออแต่ว่าพวกนี้มันทำได้ว่ะมันมันรู้สึกว่ามันเข้ากันกับ สิ่งที่เราวางไว้สินะโอเคก็จบแต่เราก็ไม่ได้มองว่าให้เขาให้เขามาร้องเพลงเพราะว่าอยากให้เขาสร้างแต่จุดประสงค์ของเราคืออยากเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แบบแสดงออกมาหนึ่งช่วงนั้นนักร้องเขามันแข็งจากคน
สิ่งที่เราขาดพอดี
นักร้องไม่แข็งก็เลยคิดว่าถ้าเราเอามาทำอะไรให้มันบิ้วขึ้นมันสนุกก็เลยว่าน่าจะสนุกขึ้น นั่นแหละจุดประสงค์ที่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 ได้ดึงสองคนนี้ออกมาร้อง
ให้มีหลากหลายมากขึ้นครบรสมากขึ้น
แต่ไม่ได้ว่าอยากให้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มองว่าให้เป็นนักร้องนะตอนนั้นนะคือมองเขาเป็นแดนเซอร์ที่เขามีความสามารถออกมาจากคำว่าเต้นอย่างเดียว
อ่า อืม
เออนั่นแหละ
ในเมื่อเขามีอยู่ก็อยากก็อยากดึงความสามารถออกมา
นั่นแหละอันนี้คือคำตอบของเขาว่าเป็นยังคือจะลองซะแล้ว
อืม
แล้วภูมิใจไหมที่เขาแบบว่าได้แบบอยู่ดีก็ได้มาเล่นละครเล่นอะไรแบบ ได้มีบทบาทมากขึ้นกว่าการเป็นแดนเซอร์อะไรเงี้ยภูมิใจไหมเออ
ภูมิภูมิใจไหมวะดี รู้สึกรู้สึกดีใจภูมิใจดีใจด้วยแล้วก็ภูมิใจด้วยว่า วันที่เขามาคือเขาไม่ได้มาเหมือนคนอื่นคนอื่นเขามาร้องเพลงปั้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 งเป็นนักร้องปั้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 งเราก็มองว่าเอ๊ะ เดนเซอร์เขานี่สมมติว่า <laughs> แดนเซอร์เขานี่ เพลงไหนเขาจะสิมีคนหูจักมากขึ้นนะบอกก็เลยว่าก็เลยเป็นมุกเล่นนั่นเริ่มแดนเซอร์เริ่มเล่นขึ้นเริ่มเต้นขึ้นสองคนนี้ก็ร้องขึ้นสองคนนี้ก็คือชูแดนเซอร์ขึ้นนอกจากแดนเซอร์จะเต้นอย่างเดียวคือร้องได้ด้วย เป็นเป็นแกนแดนเซอร์ก็คือดีใจแล้วเล่นละครออกมาก็ เล่นได้ มีความสามารถ คอนเซ็ปต์ก็คือว่าบ่ต้องการให้ไผ แบบว่าต่อยตามหรือตามต่อยลงไปอยากให้ทุกคนเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์หรือว่านักร้อง อยากให้มีแสงทำกันแหมเพราะว่าเวลาวันหนึ่งมามันสามารถช่วยกันได้เหมือนวันนี้ คนหนึงจะออกจะไปอ่ะทุกคนสามารถแทนได้หมดผมบางตัวเกลียวเสียคือใครจะเจ็บจะป่วยจะไข้ทุกคนสามารถแทนกันได้
ไม่มีใครสำคัญไปกว่าใคร
ทุกคนสำคัญหมด ขาขาสี่ขาสี่ขาห้าหกขาสิบถึงสิบขาขาขาหนึ่งก็ไม่ได้หรือขาไปแล้วต้องตั้งให้ได้ต้องอยู่ให้ได้ ถ้าเราทำขาคนไม่ขาละขา ถ้าเราทำคอนเซ็ปต์ว่าถ้าขาดซีแกมแล้วรับงานไม่ได้เราอย่าทำเราต้องไม่มีซีแกมก็ต้องร้องให้ได้ไม่มีสแตมก็ต้องร้องให้ได้ไม่มีใครก็ต้องออกงานให้ได้เพราะโตเกียวมิวสิกดนตรีรออยู่แดนซ์รออยู่ช่างแต่งหน้าก็หิวข้าวอยู่โซเฟอร์ก็หิวข้าวแล้วเราทุกคนก็ต้องกินข้าวต้องอะไรมันต้องเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าแบบนี้พี่น้อง นั่นล่ะ นี่แหละคือความบอกภูมิใจ แต่เราตอบตรงบอ
บ่โต ตรง ตรง
เอาแม่
ออกไปหาที่เก็บ
เอาแม่ ยังอยู่วันนี้
ไม่ก็อาจจะก็จะถามน้องๆบ้างหลังหลังจากที่เข้ามาแบบ แบบทำงานอ่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
รายได้
กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้ว
รายได้เนาะ
ทำอะไรได้เลยเหรอ
ชีวิตความเป็นอยู่ดีกว่า
เออความเป็นอยู่ก่อน
เออความเป็นอยู่เป็นไงบ้าง
มันต่างจากเดิมไหม
การรายได้คือแบบว่ามันเป็นมันดีบอลแบบอย่างมันเป็นแต่
ใช่ชีวิตความเป็นอยู่เรามันเป็นยังไงบ้าง
คือบออย่างแรก
before after หน่อย
ทำไมถึงไว้วางใจโตเกียวมิวสิกทั้งที่เป็นค่ายเล็กไม่มีไม่ได้มีผลงานอะไรแบบที่มันดังมันจะไปแค่ไหนมันจะหาเงินให้พวกเธอได้ใช้กินจริงหรือไม่
อืมก็ในส่วนแรกนะครับผมอาจกับมองว่าคืออาจอาจว่าท่านได้มองไอ้ตัวตัวรายได้นะครับแต่อาจอาจมองว่าโตเกียวมิวสิกน่าจะเป็นน่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่อาจเฮ็ดเฮ็ดให้อาจได้แสดงความสามารถของอาจออกมาที่อาจมีมาคือส่วนตัวอาจเรียนดนตรีมาอาจบ่อาจบ่แม่นนักร้องบ่แม่นบ่แม่นนักเต้นอาจอาจเป็นนักดนตรีมาก่อน
อืม
แม่นครับผมแล้วบัดนี้ก็พอมาเห็นใน part ของการทำงานเรารู้สึกว่ามันหลากหลายเรารู้สึกว่าอาจอยากร่วมงานในจุดที่ เขาได้แสดงความสามารถต่างๆออกมาที่เขาอยาก
อืม
อยากอยากอยากทำมันเป็นความฝันมาอยู่แล้ว
อืม
เหมือนเขาเปิดอะเนาะใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนเหมือนแบบว่า
ไม่ได้ปิดกั้น
ใช่
เขาไม่ได้ปิดกันว่า
ไม่ได้ตำแหน่งนี้ทำแต่อย่างนี้ตำแหน่งนี้
เออ
อืม
สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย
คุณ
เหมือน
คุณเป็นแดนเซอร์นะคุณห้ามเฮ็ดจั่งซี้คุณเป็นนักร้องคุณห้ามเฮ็ดจั่งซี้คือทุกคนเท่ากันหมดเลยในโตเกียวมิว
ประกาศตำแหน่ง
เพราะว่าแดนเซอร์ก็สามารถมีเพจและมีแฟนคลับได้
สิก แม่น
ใช่
แดนเซอร์สามารถจับไมค์ได้แดนเซอร์สามารถเป็นพระเอกของละครเวทีได้
อืม
แต่ก็
มันมีที่ไหนล่ะ
แต่ก็มีมุมมุมที่แบบว่าแบบจริงจังกับการทำงานอยู่นะแบบเราเคยประชุมกันจนร้องไห้ก็มีมาแล้วใช่ไหม
แม่นครับ
ใครร้องไห้ยกมือขึ้น
เออวันนั้นเป็นยังไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์วันนั้น
เหตุการณ์วันหนึ่งเหตุการณ์วันนั้นจริงๆก็ก็ก็รู้สึกผิดกันมากๆเลยเนาะว่าแบบเออแบบ มา มันเป็นการสายครั้ง
อ่าครั้ง
ยิ่งใหญ่
ครั้งยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
<laughs> มันเป็นการสายครั้งยิ่งใหญ่เกือบขึ้นเวทีไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ
ไม่ทันเลยค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันเลยค่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ใช่ไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ
นั่นแหละครับก็
อืม
ก็เลยแบบโดน
โดนโดน feedback กลับมา
แอน
ว่าเขาแบบ
กระถึกตำหนินั่นแหละครับผมก็คือที่นี่ก็คือด้วยความที่เป็นเอ่อคนค่อนข้างแบบคิดมากอยู่แล้วคิดหลายอยู่แล้วก็กสิแบบกดดันแน่จักหน่อยเพราะว่าเขาตั้งใจเฮ็ดเต็มที่นะครับผมแล้วที่นี่พอพอถึงตำหนิมาเขาแบบอุ้ยแบบเพิ่นสิเพิ่นสิ
ตอนนี้
เพราะเพราะเวลาตำหนิไม่ได้ตำหนิเป็นอะไรเพราะตำหนิเป็นตำแหน่งเป็น
โอเคกับ ใช่
ตอนนี้เป็น
เป็นแบบ
ใช่
ตำแหน่งเป็น
อันนี้ไป
ใช่
part ไปแม่นครับผม
Das erste Wigi Znacht.